ไปค่ะ จะปิดเทอมแล้ว พาเด็กๆไปเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนกัน นี่ใส่ชุดมาจากที่บ้านเลย จะได้รวดเร็วนะคะ ทุกคนที่จะลงเล่นน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะให้ใส่ชูชีพก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าน้ำก็ค่อนข้างจะลึกเนาะ แต่มันมีสองโซนนะคะ มีโซนเด็กน้อยก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี่คือโซนผู้ใหญ่เนาะ เราก็ให้พามาเล่นที่โซนเด็กน้อยก่อนนะคะ โซนเด็กน้อยก็กว้างอยู่นะคะ มีเครื่องเล่นหลายอย่างอยู่ ในส่วนของโซนเด็กๆนะคะ ก็จะมีน้ำล้นด้วย แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ เราก็ต้องคอยดูแลด้วยเนาะ แต่ว่าในส่วนของทุกโซนก็จะมีการ์ดคอยดูแลอยู่นะคะ ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรค่ะ โซนนี้นะคะน้ำจะไม่ค่อยลึกเนาะ แล้วก็จะมีหัวไดโนเสาร์ด้วยนะคะ อยู่ตรงโน้นเนาะ แล้วก็มีน้ำตกสามารถปีนขึ้นไปได้นะคะ ส่วนค่าเข้าชมแล้วก็ค่าเล่นน้ำนี่ก็คือว่าสามารถเล่นได้ทั้งสองโซนเลยนะคะ แต่แม่โอจำไม่ได้ว่าประมาณเท่าไหร่เนาะ แต่วันนั้นไปกันสามคนประมาณพันกว่านิดๆค่ะ ที่นี่ก็จะมีบริการอาหารเนาะ แล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเล่นได้นะคะ ไม่จำกัดเวลา เอาจนตัวเปื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเด็กๆเล่นอยู่โซนนี้ก็สบายหน่อยเนาะ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโซนผู้ใหญ่เนี่ยคือน้ำมันลึกมากเนาะ แล้วบางทีเนี่ยมันไกลนะคะ เราก็มองไม่เห็นเนาะ แต่ว่ามันเขาก็มีการ์ดนะคะ คอยดูแลอยู่ทุกจุดเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยค่ะ พี่คนโตเริ่มเบื่อโซนเด็กแล้วนะคะ ก็ไปโซนผู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าน้องอ่ะยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนแรกไปแล้วก็ตกน้ำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กาดเขาก็ช่วยขึ้นมา แต่ที่จริงน้องก็ว่ายน้ำเป็นนะคะ แต่น่าจะตกใจนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆก็เล่นกันได้สนุกดี โซนนี้เด็กโตจะชอบมากเนาะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์การเล่นหลายอย่างเนาะ แล้วก็หลายชนิดนะคะ มีทั้งจักรยานน้ำเนาะ ตอนนี้นะคะ พี่คนโตกำลังเล่นซิปไลน์เนาะ นี่มีจักรยานน้ำอยู่ข้างล่าง ไปแล้วค่ะ ซิปไลน์รอบแรกของหล่อน นางบอกว่าชอบมาก ไหนๆน้องก็ไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวขอเล่นอีกรอบนึงกันแล้วกัน นางก็เลยได้เล่นสองรอบนะคะ ส่วนน้องก็เล่นอยู่แถวๆใกล้ๆรอพี่นะคะ เพราะว่าอยากปั่น ปั่นอะไร ปั่นจักรยานเรือ เรือจักรยาน ไม่มีใครแย่งเลยค่ะ ปั่นกันสองคน สนุกสนาน กลับบ้านนี่ดำกันหมดละ อ้าว ขอพายเรืออีกรอบนึงได้ไหม อ่ะ จัดไป พี่ก็ใจดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วจะพาไปเที่ยวอีก บ๊ายบาย